สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Thai IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผมหลังจากที่เราทำน้ำหมักสะเดาครบสามวันแล้วนะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอัตราส่วนและวิธีการใช้งานน้ำหมักสะเดานะครับว่าเราจะใช้งานอย่างไรไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ และตอนนี้ก็ผ่านมาครบสามวันแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการหมักน้ำหมักสะเดานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับผู้ชมเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นฟองก๊าซนะครับซึ่งเกิดจากการหมักของน้ำหมักสะเดานะครับที่เป็นฟองสีขาวนะครับ ให้เรากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับของน้ำหมักสะเดาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการใช้งานและก็อัตราส่วนการใช้งานของน้ำหมักสะเดากันก่อนเลยครับ และนี่นะครับก็คือน้ำหมักสะเดานะครับที่เราหมักมาแล้วครบสามวัน ซึ่งเป็นน้ำหมักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีการนำไปใช้นะครับเราจะใช้น้ำเปล่านะครับ สองพัน มิลลิลิตรหรือสองลิตรนะครับ ต่อน้ำหมักสะเดาสองช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะเทน้ำหมักสะเดานะครับลงไปเลยนะครับแบบนี้ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ จากนั้นให้เราทำการเขย่านะครับ เขย่าเบาๆนะครับ จากนี้นะครับเราก็จะนำเจ้าสารสกัดจากสะเดานะครับที่เราผสมกับน้ำเปล่าจำนวนสองลิตรแล้วนะครับไปฉีดพ่นใส่กับต้นไม้หรือใบพืชนะครับ คุณสมบัติหลักๆนะครับของสารอินทรีย์ในสะเดาที่มีชื่อว่าสารอะซาไดแรคตินนะครับสารตัวนี้นะครับจะมีการออกฤทธิ์นะครับในการไล่แมลงและก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ใช่สารที่ใช้ในการฆ่าแมลงโดยตรงนะครับจะเป็นเพียงการออกฤทธิ์ในการไล่แมลงแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงนะครับก็คือนะครับถ้าหนอนกินใบนะครับได้รับสารที่มีชื่อว่า สารอะซาไดแรคตินนะครับเข้าไปก็จะเป็นการยับยั้งนะครับการสร้างไข่ แล้วก็ยับยั้งการลอกคราบนะครับของหนอนทำให้มีการสร้างไข่น้อยลงนะครับสำหรับตัวที่เป็นแมลงนะครับแล้วก็หนอนนะครับที่ได้รับสารอะซาไดแรคตินนี้นะครับก็จะ ไม่สามารถลอกคราบได้นะครับก็คือ เจ้าหนอนตัวนี้นะครับก็จะตายในระหว่างการลอกคราบนะครับ ข้อแนะนำนะครับสำหรับการใช้สารอินทรีย์ สำหรับการใช้น้ำหมักสะเดานะครับ ที่มีสารอะซาไดแรคตินนะครับ วิธีการใช้นะครับให้ใช้ในการฉีดพ่นในช่วงเวลาเย็นนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หนอนชอนใบหรือ หนอนกินใบรวมทั้งแมลงนะครับ ที่จะมาวางไข่ในพืชของเรานะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่หนอนพวกนี้นะครับออกหากินใบพืชในตอนกลางคืนนะครับ รวมทั้งการที่เราพ่น
เอาเจาะมาไล่ไปทางฉีดเลย
น้ำหมักสะเดานะครับ
ฉีดเลย
ในช่วงเวลาเย็นนะครับ ตัวน้ำหมักนะครับก็จะอยู่กับใบของพืชนะครับ ซึ่งจะไม่ถูกทำลายหรือถูกทำให้แห้งไปโดยเร็วจากแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ
มาใกล้มาใกล้
หากเราพ่นในเวลากลางวันนะครับ ก็จะทำให้แสงจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้น้ำหมักนะครับ ที่เราพ่นใส่ใบพืชนะครับ มีการระเหยนะครับ ออกไปจากตัวพืชก่อนครับ ซึ่งเป็น ผลดีนะครับ ต่อการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Thai IQ Plus ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ